มาดูค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หอยทากค่ะ สนุกสนานเลยนะคะ นอนกอดโคนต้นบอนสีของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วนี่อีกกระถางหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่เริ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ค่ะ เราปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะคายน้ำลายของเขานะคะ แล้วก็ติดกับโคนต้นบอนสีของเรา แล้วก็จะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ปางก็จะพามากำจัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบอนสีเราจะเหลืองเป็นเชื้อราตายนะคะ ถ้าปล่อยเขาไว้นะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขามากินอะไรนะคะ กินจนตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตอนเช้าแม่ปานชอบจะมาสำรวจต้นบอนสีของเรานะคะ แล้วจะเห็นแทบทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ปางก็เอาโยนไปไกลๆเขาก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ปางก็จะไม่ทำลายเขานะคะแม่ปางก็จะโยนไปไกลๆค่ะ แล้วเขาก็มาเหมือนเดิม แต่ละแม่กุสุมาเหมือนกันค่ะ พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยนะคะ เขามาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้จนตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามากำจัดหอยทากนะคะ เขามาอยู่ในกระถางต้นบอนสีของเราค่ะ และแม่ปางก็จะพาไปทำเลยนะคะ แล้วแถมแม่ปางก็จะบำรุงลำต้นให้แข็งแรงให้ใบสีสวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ว่าทำแบบไหนไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วใหญ่ๆนะคะ ลิตรหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงขี้เถ้านะคะ ผงขี้เถ้าก็ได้มาจากการหุงต้มค่ะ ที่เราใช้ฟืนนะคะ ก็จะมีสารซิลิก้าซิลิคอนค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเราแช่น้ำก็จะช่วยไล่มดไล่แมลง แล้วก็บำรุงทางดินได้ด้วยค่ะ ผงขี้เถ้านี้มีประโยชน์นะคะทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ไล่มดไล่แมลง หอยทากหอยเวียนได้ด้วยนะคะ วันนี้แม่ปานก็จะพามากำจัดหอยทากค่ะ ที่แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ที่แม่ปานจะมาใช้บำรุงลำต้นให้แข็งแรงนะคะบำรุงใบ ให้สีสวยนะคะ ให้ใบใหญ่แม่ปานจะใช้ร่วมกับน้ำด่างขี้เถ้านะคะ ค่ะต่อมาเราก็มาลงมือเลยค่ะ ก็จะมีป๊อกกี้1อันนะคะ ที่เอาไว้ฉีดพ่นค่ะ ใส่น้ำนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาลงมือเอาขี้เถ้าใส่กับแก้วน้ำ1 ลิตรเลยนะคะ แม่ปานก็จะเทใส่เลยค่ะ กะเอาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป๊ะมากนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็คนค่ะ คนให้เขาเข้ากันกับน้ำนะคะ เศษผงขี้เถ้าอยู่ข้างบนนี้เราไม่ต้องทิ้งนะคะ ไปใส่โคนต้นบอนสีของเราได้เลยนะคะ ก็บำรุง ดินบำรุงลำต้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไล่มดแมลงหอยทากได้ด้วยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ปล่อยให้เขาตกตะกอน1คืนนะแล้วเราค่อยเอามาใช้ได้นะคะ และนี่ค่ะที่แม่ปานทำไว้แล้วก็ใส่ขวดไว้นะคะ กรองเอาแต่น้ำใสๆเขาไว้ค่ะ ก็จะได้ขวดใหญ่ๆเลยนะคะ แม่ปานก็จะทำไว้ใช้ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ และแม่ปานก็จะมาใส่ แก้วนะคะ แม่ปานจะใส่น้ำก่อนนะคะ ที่แม่ปานจะใส่น้ำก็1 ต่อ 1นะคะกับน้ำด่างขี้เถ้านะคะ ที่แม่ปานจะใช้นะคะ ใส่น้ำลงไปก่อนเลยค่ะ ค่ะต่อมาแม่ปานก็จะใส่ น้ำด่างขี้เถ้านะคะ ใส่ไปอีก1แก้วนะคะ น้ำเขาก็จะเป็นลื่นๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำเขาเป็นลื่นๆนะคะแม่ปานก็จะใส่เลยค่ะ ใส่ไปกับป๊อกกี้อีก1ส่วนนะคะ ค่ะต่อมาแม่ปางก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ แม่ปางจะใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ1ช้อนชาค่ะ แม่ปางก็จะเทใส่เลยค่ะ และเราก็ปิดฝาค่ะ เขย่านะคะ เขย่าก่อนค่ะ เทสก่อนนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ และเราก็ไปใส่กับโคนต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ เศษผงนี้แม่ปางก็จะไปโรยกับโคนต้นไม้ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหอยทากนะคะ เห็นไหมคะ แม่ปางก็จะโรยเขาเลยค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะ โรยเลย ไล่เขาออกไปนะคะ ไล่เลย ก็จะอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หอยทากค่ะ นี่ค่ะ ค่ะแล้วอีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็โรยๆไล่เข้าไปเลยค่ะ ไล่เขาออกจากกระถางเลยนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ บำรุงดินด้วยนะคะ โรยเลย เขาอยู่อย่างนิ่งเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะเอาออกนะคะ น้ำลายเขาค่ะ เราเอาออกเลยค่ะ ดูน้ำลายเขานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำลายเขาแม่ปางก็จะโรย ตรงที่เขามีน้ำลายไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาทำให้ต้นบอนสีของเราเป็นเชื้อรานะคะ ใบเหลืองค่ะ เขามาดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ ค่ะกระถางนี้แม่ปางก็จะเอาออกค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โรยตรงที่เขาปล่อยน้ำลายทิ้งไว้นะคะ เพื่อนๆ โรยเลย แล้วนี่แม่ปางก็จะเอาไปปล่อยไว้ที่ไกลๆนะคะ ไม่ให้เขามาอีกค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ พ่นตามโคนต้นเขาเลยนะคะ ใบด้วยค่ะ บำรุงใบด้วยนะคะ พ่นเลยค่ะ ไล่มดไล่แมลงค่ะ สูตรนี้แม่ปานทำใช้อาทิตย์หนึ่ง 2 ถึง 3 ครั้งได้เลยนะคะ กระถางนี้เราก็พ่นเลยค่ะ โคนต้นเขาด้วยนะคะ ดูแตกกอเป็นพุ่มแน่นมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาโรยร่อนทองของเราเลยค่ะ ป้องกันไว้นะคะ โรยเลย โรยรอบๆเลยค่ะ ฉีดพ่นด้วยค่ะ โคนต้นเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ปีเหนานะคะ พ่นเลย ค่ะ ไม้มงคลเราก็ฉีดพ่นได้ค่ะ พ่นเลยนะคะ สามออมค่ะ ออมเงิน ออมทอง ออมชมพูนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ก่อนจากกันแม่ปางก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ